สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของเพิ่นบอกว่าแอดเทวาว่าซั่นพี่น้องค่ะแต่ว่ายายไพเห็นมักเอิ้นเพิ่นแอดมังกรเมลัยเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อมาเบิ่งค่ะเพิ่นว่างวดนี้งวดที่แล้วเด่นเอ่อสองบนแปดล่างมาตะมาตารางนะคะข้างเทิงบ่มานะจ๊ะเนาะงวดนี้เก้าบนหนึ่งล่างว่าซั่นอ้าวมักตัวใดก็จวดจ้าดตามเพิ่นได้ก็เพิ่นก็แม่นเด้เนาะพี่น้องเนาะเอามักก็จวดจ้าดนำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดได้ตังว่าซั่นปักหลักสิบล่างงวดที่แล้วมาแปดนะคะงวดนี้ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ดนะคะมามาละหลักสิบล่างเนาะพี่น้องเนาะมากับพิจารณานำเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดกมลแก้มใสสิบล่างคือกันหกสามแปดว่าซั่นพี่น้องเอาไผมักแนวทางเพิ่นก็จวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่าอ่าสิบหกพฤศจิกาว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสองโตเพิ่นสี่สอง สี่เจ็ด เก้าสองและเก้าเจ็ดพี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางสองโตและสามโตเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะ มีแปดชุดเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะมีอยู่แปดชุดเด้อมากับพิจารณานำเพิ่นได้นะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่ เจาะใจลุงหวังนะคะพี่น้องค่ะเนาะลุงหวังบอกว่า อ่าเด่นหากับเจ็ดนะคะเจาะทะลุใจอยู่ที่ห้าว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เอ่อเพิ่นบอกว่า เจ็ดห้าสี่ว่าสั่นชุดเน้นเพิ่นเนาะเอาพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะชุดเต็มแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับแนวทางของแอดเอ่อ พิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างนะคะสิบล่างสำหรับแนวทางของแอดอัน แอดหนูน้ำนะคะมาเบิ่งค่ะพี่น้องขาวงวดที่แล้วมาแปดนะจ้ะอุ้ยอีหยังกัดอันนี้งวดนี้เพิ่นบอกว่าหาเก้าหนึ่งมาเบิ่งว่าสิมาน้องบ่พี่น้องเนาะห้าเก้าหนึ่งว่าสั่นสำหรับแนวทางเด่นสิบลางของแอดหนูน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจวดบ่มักกะผ่านว่าสั่นเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางหลักหน่วยบ่าวไทยย่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลักหน่วยหลักหน่วยบนนะคะแปดกับหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอัน อันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อเดี๋ยวนะพี่น้องแบตโทรศัพท์แจ้ไพ่เบิด อันนี้เป็นแนวทางของแอด เอ่อ โอ้ยแอดน้ำค้างเนาะพี่น้องบนเม็ดเดียว หกสี่กันเก้าสี่ว่าสั่นสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้เป็นแนวทางของเพิ่นบอกว่า เอาหลายๆอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะมาจับมัดโฮมกันแล้วมาตัดเป็นเหลือเลขเด่นว่าสั่นเหลือเลขเด่นอยู่หนึ่งสามเจ็ดแปดนะคะเหลือเลขเด่นอยู่หนึ่งสามเจ็ดแปดเพิ่นบอกว่าหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปด หนึ่งเจ็ดแปด สามเจ็ดแปดนะคะเทพบรรลือจัดให้ว่าสั่นเทพบรรลือเป็นผู้ทำเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมักกะค่อยจวดบ่มักกะผ่านนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอัน เอ่อนิติจัดไปนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนชนเจ็ดสี่ว่าสั่นเจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่ศูนย์เนาะค่ะ พระพันปีเพิ่นบอกว่าสองสี่เจ็ดห้าอายุเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอามากับพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นมาเบิ่งบาทที่นี่เพิ่นบอกว่าสามตัวงวดที่แล้วเข้าแปดเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าแอดสุดใจบอกว่าอ่าขนมไทยลางนะคะเด่นสี่ห้าเจ็ด สี่เจ็ดสี่ห้าว่าสั่นพี่น้องค่ะไอ้สี่เจ็ดสี่ห้าและก็ห้าเจ็ดนะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้ขนมเล่าได้นี่พี่น้องอ่ะมาเบิ่งค่ะ สองตัวบนตรงสำหรับแนวทางของแอดเอ่อเพิ่นชื่อว่า เอ่อรามินทาเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยยายไพ่ขออนุญาตบ่อ่านให้เด้อพี่น้องกันตัวเลขหลายเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่ามาสองคู่ในแถวเดียวกัน อาจารย์เอ่ออาจารย์เก้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเว้นออกเบิ่นกับหามว่าซั่นงวดที่แล้วมานะคะพี่น้องมาเก้าแปดเนาะเก้าแปด แปดเก้าว่าซั่นพี่น้องค่ะอันสุดท้ายบ่มาเนาะเอาชุดนี้แคปหน้าจอสามตัวบนแต่เอ่อสองตัวเอ่อของอาจารย์เก้าได้เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเก่าเงินเก่าทองเนาะเด่นบนสี่เด่นล่างสามว่าซั่นสำหรับแนวทางเลขเด่นบนล่างของเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะ สูตรนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าล่างเน้นๆเด่นเจ็ดว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะมีอยู่สามชุดว่าซั่นถ้าเจ็ดมานะคะ จะเป็นศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดและสองเจ็ดนะคะอ้าวสูตรนี้ก็แม่นของเพิ่นอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอส แปดแปดเก้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วมาแปดเจ็ดนะคะงวดนี้มีห้าหนึ่ง ห้าสาม หกหนึ่งและหกสามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขบ่มาหลักหน่วยบนว่าซั่นงวดที่แล้วอ่าเจ็ดเก้าก็เจ็ดมามาแปดเนาะงวดที่แล้วหลักหน่วยเนาะค่ะงวดนี้สี่กับหกบ่มาหลักหน่วยบนว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดชนะพลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเอ่อเพิ่นบอกว่างวดนี้คู่โต๊ดบนเจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดเก้าแปดเก้าของใบหนาดนะคะอ่าดับดับล่างดับบนอยู่ที่สองหกเก้าเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างว่าสั้นงวดที่แล้วดับสี่งวดนี้ดับแปดเด้อว่าสั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เพิ่นบอกว่าเลข เอ่อ แนวทางสูตรนี้เพิ่นมา เด่นล่างบ่เนาะพี่น้องงวดที่แล้วเจ็ดกับแปดมาครบสองตัวล่างเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์สามสี่หกว่าสั่นมาครบสองตัวล่างนะคะพี่น้องน่าจะเป็นแนวทางของลุงสีสอปอเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางบนดินแผ่นฟ้าว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นสิบล่างว่าสั่นห้าสามสี่เอ่อสองสามสี่ห้าหกว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอ่ะ มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยบ่าวไทยย่อเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหกเด่นหกหลักร้อยว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าดับคู่ดับไปกลับว่าสั่นมีพี่น้องมีสี่ห้าสามหกหนึ่งแปดสองเจ็ดและศูนย์เก้าดับล่างว่าสั่นพี่น้องค่ะไปกลับพร้อมเด้อว่าสั่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปิดท้ายโดยแนวทางหน่วยล่างของแอรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ หกสี่ศูนย์ว่าสั่นมาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยล่างสำหรับแนวทางของเอรัชนกเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า